สำหรับในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะครับผมก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานแล้วก็กรอบการรายงานด้าน อี เอส จี นะครับที่เป็น นิยมแล้วก็แพร่หลายกันใน ตลาดทุนนะครับแล้วก็ภาคธุรกิจนะครับผมโดยที่ผมขออนุญาตเริ่มที่เรื่องของการส่งเสริมมาตรฐานการรายงาน อี เอส จี ในระดับสากลก่อนนะครับภาพนี้นะครับทาง ไอ เอฟ เอฟ ซี นะครับได้พยายามที่จะแสดงให้เราเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับจะมีพัฒนาการเรื่องเกี่ยวกับการรายงานด้าน อี เอส จี ที่ค่อนข้างมีความเฉพาะแล้วก็หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานการรายงานด้านสิทธิมนุษยชนหรือว่ามาตรฐานเรื่องเกี่ยวกับ การรายงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งกระบวนการในการรายงานแต่ละ ฉบับจะมีกรอบแล้วก็มีแนวปฏิบัติที่ค่อนข้างที่จะต่างกันแต่ก็มีหลายจุดที่สามารถที่จะรายงานใช้ร่วมกันได้นะครับด้วยสาเหตุนี้เองในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีหน่วยงานอย่างตัว ไอ เอฟ เอฟ ซี นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานที่ออกมาตรฐานเกี่ยวกับการรายงานทางการเงินเนี่ยครับพยายามที่จะรวบรวมเอาความหลากหลายของมาตรฐานต่างๆที่มีการ รายงานกันอยู่ให้มาเหลือแค่มาตรฐานเดียวเพื่อให้ผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ใช้ข้อมูลเนี่ยสามารถใช้ข้อมูลได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีความสัมพันธ์กับข้อมูลทางการเงินด้วยครับ สำหรับบริบทการรายงานด้าน อี เอส จี ในประเทศนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราแบ่งเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการรายงานออกเป็นสองระดับก็คือระดับเกี่ยวกับแนวปฏิบัติการรายงานในประเทศกับระดับสากลนะครับซึ่งระดับแนวปฏิบัติการรายงานในประเทศเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองมาตรฐานหลักๆนะครับมาตรฐานแรกก็คือมาตรฐานของแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง One Report ที่กำหนดโดยสำนักงานกลตนะครับอันนี้จะเป็นมาตรฐานที่มีการ mandate แล้วหรือว่ามีการเอ่อเป็นข้อบังคับที่ให้ตัว บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยต้องเปิดเผยข้อมูลตามหลักเกณฑ์อย่างครบถ้วนแล้วก็มาตรฐานเ, เกี่ยวกับเรื่องของการรายงานด้านความยั่งยืนที่เป็นการยกระดับให้ มีความเข้มข้นแล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ข้อมูลมากขึ้นทางตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็ได้จัดทำตัว guideline ที่เราเรียกว่า Sustainability Reporting Guide เนี่ยเพื่อช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถยกระดับคุณภาพการรายงานได้ในส่วนของการรายงานในระดับสากลเนี่ยเราก็ส่งเสริมอยู่สองมาตรฐานนะครับก็คือมาตรฐานการรายงานตัว ไอ เอฟ อาร์ เอส แล้วก็มาตรฐานของตัว จี อาร์ ไอ Standard ครับซึ่งทั้งสองมาตรฐานเนี่ยก็เป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นที่นิยมในการที่จะเปิดเผยข้อมูลอย่างแพร่หลายสำหรับตัวภาคธุรกิจเองสำหรับแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง One Report นะครับถือว่าเป็นพัฒนาการที่สำคัญของการยกระดับคุณภาพการเปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืนของบริษัทจดทะเบียนนะครับเพราะนอกจากจะเป็นการยุบรวมเอาแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง กับ ห้าสิบหกขีดสอง ซึ่งมีเนื้อหาคล้ายๆกันเนี่ยรวมเหลือแบบเดียวแล้วเนี่ยยังเป็นการยกระดับแล้วก็ปรับปรุงเนื้อหา ในการที่จะรายงานประเด็นจากเดิมที่อาจจะโฟกัสไปที่เรื่องของการรายงานด้าน ซี เอส อาร์ หรือว่ากิจกรรมเพื่อสังคมเป็นหลักเปลี่ยนแปลงมาเป็นเรื่องของการเอาประเด็นด้าน E ด้าน S ด้าน G เนี่ยบูรณาการเข้าไปในเนื้อหาของการดำเนินธุรกิจปกติ เพื่อให้ผู้ใช้ข้อมูลหรือผู้ลงทุนเองเนี่ยได้เห็นว่าบริษัทมีการจัดการเรื่องพวกนี้อยู่ในกระบวนการดำเนินธุรกิจในแต่ละวันอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่เป็นการทำกิจกรรมเพื่อที่จะมองให้เป็นลักษณะของการสร้างคอร์สให้กับธุรกิจแล้วก็ไม่ได้เป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมที่แท้จริงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาระสำคัญของการพัฒนาแบบตัว ห้าสิบหกขีดหนึ่ง One Report นะครับซึ่งภายใต้โครงสร้างเดิมกับโครงสร้างใหม่นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะหัวข้อ ซี เอส อาร์ นะครับที่มีการปรับหัวข้อเหล่านี้ครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหัวข้อเรื่องการประกอบธุรกิจแล้วก็ผลการดำเนินงานโดยเอาประเด็นเรื่องของ การดำเนินงานด้านความยั่งยืนเนี่ยครับใส่เข้าไปในเป็นผลการดำเนินงานของธุรกิจแล้วก็สามารถที่จะกำหนดตัวชี้วัดกรอบการรายงานที่เชื่อมโยงกับผลการดำเนินงานทางการเงินได้เช่นเดียวกันกับหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับ การกำกับดูแลกิจการนะครับที่มีการขยายความแล้วก็ตีความให้มีรายละเอียดมากขึ้นแล้วก็เพียงพอต่อการที่จะเอาไปใช้วิเคราะห์ในมุมของความพอเพียงของการกำกับดูแลกิจการและระบบควบคุมภายในนะครับอันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการที่สำคัญของเอ่อการพัฒนาแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง One Report นะครับขณะเดียวกันนะครับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการออกสำรวจความต้องการใช้ข้อมูลด้าน อี เอส จี ของทางฝั่งผู้ลงทุนแล้วก็ผู้ใช้ข้อมูลทั่วไปก็พบว่าวันนี้เนี่ยข้อมูล เอ่อ อี เอส จี ที่อยู่บนแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง One Report เนี่ยอาจจะไม่ได้เพียงพอต่อความต้องการใช้ข้อมูลนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจึงได้พัฒนาคู่มือการรายงานความยั่งยืนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับ framework ในการจัดทำรายงานความยั่งยืนพร้อมกับตัวชี้วัดนะครับด้านความยั่งยืนในระดับพื้นฐานที่ตัวบริษัทจดทะเบียนสามารถที่จะติดตามนะครับผลการดำเนินงานแล้วก็รายงานออกมาให้มันมีความเป็นระบบแล้วก็มีความจับต้องได้มากยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือจากคู่มือที่ทางตลาดหลักทรัพย์ได้ผลิตออกมาแล้วเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์ยังได้จัดทำเอกสารแนะนำตัวชี้วัดการรายงานด้านความยั่งยืนหรือ อี เอส จี Matrix ตามรายกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งครอบคลุมทั้งแปดกลุ่มอุตสาหกรรมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวบริษัทจดทะเบียนนะครับหรือว่าบริษัทที่สนใจที่จะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะหยิบยกแล้วก็เลือกตัวชี้วัดเหล่านี้ครับไปประกอบในการที่จะพัฒนาคุณภาพการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้พัฒนาองค์กรได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผมชุดตัวชี้วัดที่ทางตลาดหลักทรัพย์ออกแบบมาโดยกำหนดให้เป็นชุดตัวชี้วัดพื้นฐานเนี่ยนะครับก็จะมีประเด็นสำคัญที่ครอบคลุมทั้งในเรื่องของประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมนะครับสังคมแล้วก็เรื่องของการกำกับดูแลกิจการซึ่งทุกหัวข้อในตัวชี้วัดที่ทางตลาดหลักทรัพย์กำหนดมานะครับก็จะครอบคลุมทั้งในเรื่องของเกณฑ์ตามแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง One Report ที่กำหนดไว้แล้วก็จะมี recommendation เพิ่มเติมที่ เป็นข้อมูลที่ทางผู้ลงทุนแล้วก็ผู้ใช้ข้อมูลเนี่ยให้ความสนใจในการที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ด้วยนะครับซึ่งภายใต้ชุดตัวชี้วัดเหล่านี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองตัวชี้วัดที่อยู่ในคู่มือฉบับนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้ผู้ประกอบการที่อาจจะต้องการยกระดับคุณภาพข้อมูลด้านความยั่งยืนหรือว่าข้อมูลด้าน อี เอส จี ของตัวบริษัทนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับบริษัทที่มีศักยภาพและต้องการที่จะยกระดับการรายงานด้าน อี เอส จี ของตัวเองให้เทียบเท่ากับระดับสากลเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ในหน่วยงานต่างๆเองก็มีพยายามสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้ภาคธุรกิจเองเนี่ยได้มีการนำกรอบแล้วก็แนวปฏิบัติการรายงานเหล่านี้กลับมาปรับใช้ให้กับตัวธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งในกรอบหรือว่ามาตรฐานที่สำคัญแล้วก็เริ่มที่จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือมาตรฐานการรายงาน ไอ เอฟ อาร์ เอส ซึ่งต้องบอกว่าแต่เดิมเนี่ยหลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าไอ้ตัว ไอ เอฟ อาร์ เอส เนี่ยครับมันเป็นมาตรฐานที่อาจจะโฟกัสไปที่เรื่องของการรายงานข้อมูลทางการบัญชีหรือการเงินเป็นหลักนะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้ ไอ เอฟ อาร์ เอส ก็เริ่มเล็งเห็นแล้วว่าวันนี้ข้อมูลทางการเงินทางการบัญชีอย่างเดียวอาจจะไม่ได้เพียงพอต่อการนำไปวิเคราะห์หรือว่าพิจารณาในเชิงของศักยภาพทางธุรกิจนะครับจึงได้มีการออกมาตรฐานเพิ่มเติมขึ้นมานะครับหรือเราเรียกว่ามาตรฐานการรายงานด้าน อี เอส จี นะครับซึ่งเราเรียกมาตรฐานเนี้ยว่า ไอ เอส เอส บี นะครับซึ่งภายใต้มาตรฐาน ไอ เอส เอส บี จะมีเอกสารประกอบนะครับอยู่สองฉบับหลักๆนะครับเราเรียกว่าฉบับที่หนึ่งคือฉบับ เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง เนี่ยจะโฟกัสไปที่เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลความเสี่ยงและโอกาสด้าน อี เอส จี ที่เชื่อมโยงกับกลยุทธ์องค์กรลักษณะการประกอบธุรกิจแล้วก็ข้อมูลทางการเงินของตัวบริษัทนะครับซึ่งแน่นอนว่าใครที่ใช้คู่มือฉบับนี้ครับก็จะได้เห็นทั้งในเรื่องของตัวโครงสร้างในเรื่องของการจัดการนะครับแล้วก็การพัฒนาข้อมูลด้าน อี เอส จี ภายในองค์กรเนี่ยอย่างเป็นระบบนะครับโดยที่มี ชุดตัวชี้วัดนะครับที่สามารถเชื่อมโยงกับความสามารถทางการเงินได้นะครับแล้วก็ฉบับที่สองนะครับเราเรียกว่า เอส สอง นะครับซึ่ง เอส สอง เนี่ยจะโฟกัสไปที่เรื่องเกี่ยวกับข้อมูล ความเสี่ยงแล้วก็โอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เชื่อมโยงกับลักษณะการประกอบธุรกิจแล้วก็ข้อมูลทางการเงินอย่างมีนัยสำคัญซึ่งทั้งสองฉบับนี้ก็จะใช้องค์ประกอบการรายงานร่วมกันนะครับในสี่เรื่องได้แก่เรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของการกำกับดูแลกิจการเรื่องที่สองจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ซึ่งตัวผู้ใช้ข้อมูลเองเนี่ยเขาก็จะต้องทำให้เกิดความมั่นใจว่าข้อมูลเกี่ยวกับกลยุทธ์แล้วก็แผนงานเหล่านี้มันมีการรองรับอย่างเพียงพอไหมนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับทิศทางในการพัฒนาธุรกิจหรือเปล่านะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องของการจัดการความเสี่ยงนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะดูถึงโอกาสแล้วก็มาตรการต่างๆในการจัดการแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของเป้าหมายและตัวชี้วัดนะครับจะเห็นได้ว่า องค์ประกอบการรายงานที่สำคัญมากๆ และในทุกๆมาตรฐานพูดถึงเหมือนกันหมด ก็คือเรื่องของเป้าหมายและตัวชี้วัด ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าการรายงานแบบเดิมที่เป็นลักษณะของการพรรณนาโวหารเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ข้อมูลและเพราะว่าเนื่องจากว่าการพัฒนาข้อมูลแบบที่มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็มีตัวชี้วัดชัดเจนเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปใช้งานแล้วก็เปรียบเทียบได้ดีกว่านะครับเพียงแต่ว่าผมขอย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าภายใต้องค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเอกสารประกอบของตัว ไอ เอส เอส บี ตามมาตรฐานเนี้ยอยู่ สอง ฉบับ ฉบับแรกคือฉบับ เอส หนึ่ง ที่จะโฟกัสไปที่เรื่องของการดำเนินงานด้าน อี เอส จี ที่เป็นภาพรวมขององค์กร ส่วนฉบับที่ สอง หรือเราเรียกว่า เอส สอง นะครับ จะโฟกัสไปที่เรื่องของเอ่อผลการดำเนินงานด้านการจัดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ แล้วก็มาตรฐานสุดท้ายก็คือมาตรฐานของตัว จี อาร์ ไอ นะครับ หรือ Global Reporting Initiative นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามาตรฐาน จี อาร์ ไอ เป็นมาตรฐานการรายงานความยั่งยืนสากลที่มีความเก่าแก่มากที่สุดเลยนะครับ ซึ่งมาตรฐานตรงนี้ได้รับความยอมรับจากทั้งภาครัฐนะครับ ภาคเอกชน แล้วก็หน่วยงาน เอ็น จี โอ ต่างๆนะครับ วันนี้เนี่ยพัฒนาการของตัวมาตรฐาน จี อาร์ ไอ นะครับ ก็เรียกว่าพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งในเชิงของตัวชี้วัด framework แนวปฏิบัติในการรายงานนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าโครงสร้างการรายงาน จี อาร์ ไอ อะครับ เป็นที่นิยมมากๆนะครับในหมู่ผู้ประกอบการนะครับ เพราะว่า หนึ่ง สามารถเอาไปใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ผู้ใช้ข้อมูลเอ่อ stakeholder ที่หลากหลายนะครับ และที่สำคัญคือมาตรฐานพวกนี้จะถูกอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ ผู้ใช้ข้อมูลสามารถที่จะเลือกเอาข้อมูลไปใช้ได้เหมาะสมตามประเภทธุรกิจเลย คือไม่จำเป็นต้องรายงานทุกเรื่องตามที่เขาแนะนำนะครับ โดยองค์ประกอบของมาตรฐานการรายงาน จี อาร์ ไอ จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือ Universal Standard นั่นหมายความว่าเป็นข้อกำหนดในการรายงานทั่วๆไป ก็คือว่าในรายงาน จี อาร์ ไอ อ่ะจะต้องประกอบไปด้วยหัวข้ออะไรบ้างที่เป็นหัวข้อสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งในมาตรฐานตรงส่วนนี้ครับที่เป็น จี อาร์ ไอ หนึ่งถึงสาม เนี่ยก็จะมีการเขียนระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตัว Sector Standard นะครับ Sector Standard ก็จะเป็นมาตรฐานตามกลุ่มอุตสาหกรรมที่ทางบริษัทสามารถที่จะหยิบเอาเฉพาะตัวชี้วัดบางตัวนะครับ เลือกไปรายงานได้ให้เหมาะสมกับลักษณะการประกอบธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็น Topic Standard ก็คือหัวข้อที่ท่านสนใจนะครับ ว่าในแต่ละหัวข้อที่ท่านรายงานเนี่ยมันไปสอดคล้องกับ sector ของท่าน ท่านก็สามารถที่จะเอาหัวข้อต่างๆเหล่านี้ครับผมหยิบยกขึ้นมารายงานหรือว่าเป็น guideline แนวทางในการที่จะเอาไปเป็น checklist เพื่อพัฒนาการรายงานของท่านได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของมาตรฐานการรายงานที่วันนี้ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ในสี่มาตรฐานนี้ผมเชื่อว่าในอนาคตผู้เรียนก็อาจจะต้องเรียนรู้แล้วก็รับทราบว่ากระบวนการในการรายงานแบบไหนนะครับ ที่อาจจะตอบโจทย์ธุรกิจของท่านนะครับ แล้วก็สามารถเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับ stakeholder ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ